พราหมณ์เฒ่ามีอาชีพขอทาน ไม่นานก็ทำให้เขามั่งคั่งด้วยทรัพย์ ชีวิตพลิกกลับจึงทำให้เขาได้สาวงามมาเป็นเมีย เรื่องราวของชูชกเฒ่าขอทานได้เมียงามจะเป็นแบบไหน จะสนุกตื่นเต้นหรือไม่นั้น ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยครับ ชูชกเป็นพราหมณ์มีอาชีพขอทาน อาศัยอยู่ในเมืองกลิงคาราช เขาเที่ยวเดินขอทานไปทั่ว ด้วยนิสัยตระหนี่ขี้เหนียวประหยัดมัธยัสถ์รู้จักอดออม เขาขอทานได้มากเท่าไหร่ก็ไม่ยอมนำเงินมาใช้ เก็บหอมรอมริบไว้ เงินที่เขาหามาได้จากการขอทาน จึงทำให้เขามั่งคั่งด้วยทรัพย์มากมาย เกือบจะทำให้เขาเป็นเศรษฐีเลยก็ว่าได้ ชูชกจึงได้นำเงินไปฝากไว้กับเพื่อนที่เป็นพราหมณ์ ซึ่งเขาไว้เนื้อเชื่อใจ ครั้นเมื่อเขาไปทวงถามเงินที่ฝากไว้กับเพื่อน ก็ปรากฏว่าเพื่อนได้ใช้เงินเขาไปหมดแล้ว เพื่อนเขาเลยยกลูกสาวให้คือนางอมิตดา อมิตดา สาวงามวัยแรกสาวจึงตกเป็นเมียของชูชกตั้งแต่นั้นมาทั้งที่ชูชกนั้นเขามีรูปร่างหน้าตาขี้เหร่อัปลักษณ์ยิ่งนัก แต่นางอมิตดาก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้แต่อย่างใด นางขยันปฏิบัติสามีเป็นอย่างดี ตักน้ำตำข้าวหุงหาอาหาร ดูแลบ้านเรือนอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ด้วยความประพฤติดีเพียบพร้อมของนางอมิตดา จึงทำให้นางเป็นที่สรรเสริญยกย่องของบรรดาพราหมณ์ทั้งหลายในหมู่บ้าน ต่อมาบรรดาพราหมณ์เหล่านั้นก็พากันตำหนิติเตียนภรรยาของตน ที่มิได้ประพฤติตนเป็นแม่บ้านแม่เรือนอย่างนางอมิตดา ทำให้พวกภรรยาพราหมณ์อิจฉาริษยามาคอยด่าทอนางอมิตดาอยู่ทุกวัน นางอมิตดาจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ชูชกฟัง ชูชกจึงบอกกับนางว่าต่อไปนี้นางไม่ต้องทำการงานใดๆทั้งนั้น ชูชกจะเป็นฝ่ายทำให้ทุกอย่างเลย นางอมิตดาจึงบอกกับชูชกไปว่าภรรยาที่ดีจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร จะปล่อยให้สามีมาปรนนิบัติรับใช้ เราทำไม่ได้หรอก ลูกผู้หญิงที่พ่อแม่อบรมสั่งสอนมาดี ย่อมจะไม่นั่งนอนอยู่เฉยๆ ถ้าท่านรักเราจริง ท่านจงไปหาบริวารมาปฏิบัติรับใช้เราดีกว่า เมื่อชูชกได้ฟังอย่างนั้นแล้ว เขาก็อัดอั้นตันใจ ไม่รู้จะไปหาทาสหญิงชายมาจากไหน นางอมิตดาจึงแนะนำไปว่าขณะนี้มีพระเวสสันดรได้เสด็จออกมาจากเมืองสีพีท่านมาบำเพ็ญพจน์อยู่ในป่าพระองค์เป็นผู้ใฝ่ในการบริจาคทานท่านจงเดินทางไปขอบริจาคพระกัณหาชาลีซึ่งเป็นโอรสธิดาของพระเวสสันดรมาเป็นข้าทาสเราเถิดจากนั้นชูชกจึงไปทูลขอพระโอรสธิดาเพื่อมาเป็นข้ารับใช้ตนพระเวสสันดรทรงมีใจยินดีที่จะทานบุตรให้คือการบริจาคบุตรเป็นทานเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นเมื่อชูชกได้ตัวพระชาลีกันหาแล้วระหว่างเดินทางกลับนั้นบังเอิญผ่านไปหน้าที่ประทับของพระเจ้าสัญชัยท่านทรงทอดพระเนตรไปเห็นหลานทั้งสองท่านก็ทรงจำได้ท่านจึงสั่งให้เสนาไปพามาเข้าเฝ้าจากนั้นชูชกจึงทูลกับท่านไปว่าพระเวสสันดรทรงบริจาคพระชาลีกันหาให้มาเป็นข้าทาสของตนแล้วพระเจ้าสัญชัยทรงสั่งให้เบิกสมบัติในท้องพระคลังเพื่อมาไถ่ตัวหลานรักทั้งสองจากชูชกพร้อมทั้งได้สั่งจัดข้าวปลาอาหารเพื่อมาเลี้ยงดูชูชกอย่างสุขสำราญชูชกพราหมณ์เฒ่าขอทานนั้นเขาไม่เคยได้กินอาหารดีๆมาก่อนเขาก็ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจในการกินเขาได้กินอาหารอย่างตะกะจากนั้นจึงทำให้เขากินอาหารไม่รู้จักประมาณจนท้องแตกตายไปในที่สุดเรื่องสั้นชูชกจึงขอจบลงเพียงเท่านี้หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดคอมเมนต์ติชมเข้ามาได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผู้เล่าด้วยครับ